โอ๊ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปช่วยตอนไหนฉันไม่เคยเจอเธอเนี่ย ไม่เคยเจอคนหน้าตาประหลาดอย่างนี้เว้ย
พูดแรง พูดแรงมากพูดแรง
แรงตรงไหน
หน้าตาประหลาดพูดอย่างเงี้ย
ก็จะให้ใครล่ะ
เราช่วยกัน เรารู้จักกันเราไปด้วย
ไม่ให้ไปอยากไปเหรอ
กูจิ๊บตาแตกดีไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมอยากอยากตายไหม
โหด อยากไปเหรอ
เออ
ถ้าอยากไปร้องต่อให้ได้เดี๋ยวให้ไป
เออเอา ไม่ลองเลย
ร้องได้นะ
สบาย
ขออนุญาตนะครับ ตุมปะใบเซโอละเฮโอละชา ตุมปะใบเซโอละเฮโอละชา นานๆได้เจอที นานๆได้เจอที
เค เคไม่นาตอนนี้ค่ำคืนนี้ อ้าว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  ขอเสียงมึงดังหน่อย
ลิเกคืนนี้ดีถนัดเดียวจะร้องรำตัดบารมีช่วยปรบมือให้ยานายนี้ให้รู้ว่าที่นี่มีของเจอดำดงเป็นคนงาม
โอ้โห
พี่ขอถามเธอสักหน่อย
ร้องเก่งซะด้วย
เสียงหวาน จอย ร้องอร่อยหรือเปล่า
เอ้ย
เอาเลย
วันนั้น มันร้องอย่างนี้พอวันนี้มันร้องแบบนั้น มึงให้ ร้องทัน กูจะทำไหวหรือเปล่า กูไม่ใช่อัจฉริยะจะให้ร้องชะร้องฉัน ร้องไม่งร้องโคตรนาน ให้กูคิด อะไรนักหนา เอา
ถึงคิวเหรอ
เอา เออ
เฮ้ยวันนี้เด่นสามวันติด
เออ
ในใจน้องคิดอย่างไร
โอ้โห
ชอบหรือชอบตอบว่าใช่
ภายในใจ
แต่ถ้าหากไม่ก็บอกมา
เป็นหมื่นล้านคำ จะเล่นกี่วันกี่วัน ฉันก็ต้องเล่น เล่นแม่ง ให้มัน ให้มันเป็น บ้าเลยแล้วนะ กูเล่นจนสติกูไม่ดี บอกเขาทีกูไม่ปกติ เล่น
ยังไม่ยังยังไม่จบยังไม่จบ
แบบไป เอาเอาเหี้ย
เออเอาเอา
อ๋อลำลำไว้ลำไว้ลำไว้
เออ
เออเออ
กูดึงไม่ออกกูก็รับไปก่อน
เออ
แต่จะให้กูร้องก่อนอะไร
อืม
จะให้กูร้องไปร้องไป จากอะไรตะกูนักหนา เอา
ลิเกเลิกคืนนี้ยังไม่กลับ เพราะแฟนคลับชวนเล่นน้ำ จะเล่นไหมครับตอบมาสักคำเขาชวนเล่นน้ำคืนนี้
ไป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 รับ
อืม
อ๋อให้ลุงฟ้าด้วย
ขอบคุณครับ
เล่นไปเถอะสงกรานต์วันสุดท้าย เล่นก็ไปอย่านายนี้ เล่น
ขอบคุณครับ
เล่นให้มัน โอ้ยเฮ้ย
เอานึกไม่ออกลำไว้ก่อนเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เอา ก็ต้องต่อยลงสิเอา เอาเอา
จะดู จะดูท่าดูที่สงกรานต์วันนี้กูจะเล่นให้เป็นบ้า
เออเอา
ทั่ว
เออ
นึกไม่ออกลำไว้ก่อนเอาเอา
นึกไม่ออกก็รับไว้ จักมันจะให้ร้องอะไร ตักนะ กูไม่ได้ฉลาดด้วยบ้า ไอ้กูลองมากมายนักหนาจากอะไร เอาเอาลงนี้โอ้มันช่วยมัน
โอ้ยช่ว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 ยกันหน่อย
คืนนี้แฟนคลับมามากมาย แต่คนที่นี่ให้รางวัลหรือยัง
อืม
คนที่ยืนคนที่นั่ง ได้หรือยัง รางวัลคืนนี้
มีทั้งแท็กซี่มีทั้งน้ำส้ม
เล่นมาตั้งแต่หัวค่ำ
อืม
จะให้ จะให้จะกำก็ไม่มี
โอ
เขาจะบอกคน้กันนี่
อ๋อยัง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 
เป็นไง
ขี้เหนียวดีเลยอย่างว่า มันเป็นมันเป็นคนมันเป็นคน
มันเป็นกรพาไป
รอพาไปครับ
เออเอา
ขี้เหนียวดี
นังว่า
เออ
เอาตัว
เอาสิ บอกให้จบคำสินึกไม่ออกลำไว้ก่อนเอาเอาเอา
ขยันล่ำจริงๆเลย
เอา
ทั่วลงทั่ว เอาทั่วเขาลง
ได้ยินอยู่ข้างหลังฉากเมื่อตะกี้เธอร้องเด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุง
โอ้
เออ
ลองไปให้ฟังนั่งอยู่กับนุสรุปแล้วอีปุน่ะเป็นใคร เอานึกไม่ออกลำไว้ก่อน
จะเป็น
โอ้เชื่อคนมาก
จะเป็นใครก็ช่างมันเถอะ มึงอย่าถามเลอะเทอะหน่อยปะไร อีปุ๊บไม่ใช่แม่มึงไหม จะถามอะไรถึงอีปุ๊ ให้แม่งเป็นไปตามจะปีจะปา
เออ
โอ้ยลำแขนแกว่งครับ
แม่ง จักไปยุ่งหาอะไรก็อีปุ๊ โอ้
เอา
เอา
ลำไว้ก่อน นึกไม่ออกลำไว้ก่อนลำไว้
เอาเอาน้องวะ
อ่ะ
เฮ้ยเงียบเงียบ
เฮ้ย เครียดกำลังเครียด
เครียดอยู่ด้วย
ถ้าเครียดแบบนี้ให้กินน้ำ
เออเออ
กินน้ำตามจะได้คล่อง
เอ้าทำไมอยู่ตั้งกูสองถุงวะ กูรับตรงนี้ถุงหนึ่งไอ้ถุงหนึ่งมาไงวะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
กินไปสักทีพี่กับน้อง
อืม
เดี๋ยวสมองจะได้ใส
เออกินไปนะ
สรุปแล้วอีปุ๊มันเป็นใคร ตอบได้ไหมแม่คนดีโอ้ งั้นเชิญเธอกินเป๊ปซี่
เออกินเป๊ปซี่ดีกว่าไง
จะได้สุขีสดใส
กินก่อนพักกันให้มันกินเป๊ปซี่จ้ะมันจะได้จะ
แล้วเด็ดดอกจำปี ลงมาจากต้นไหน ต้นไม้ ต้นเล็กต้นใหญ่
ไม่ต้องอยากรู้ดอกเลย
งั้นกินน้ำส้ม
เฮ้ย
เสียงจะได้ใส
เออ
อ้าวกินไปกินไปไม่คนสวย
ขอบใจมาก
หรือว่าวันนี้ จะไม่ไหวแล้ว มีสองแก้ว เลยคนถวย ฉันอ่านปากเธอพูดว่า
หวยพรุ่งนี้หวยออก
พูดว่ารวย
รวย
เพราะว่าพรุ่งนี้หวยออก
อ๋อนั่นแหละ
กินไปอีกหน่อย
เอออีกนิดนึงก็ให้ตัวดูดขึ้น
แม่คนดี จะเอาเป๊ปซี่หรือน้ำส้ม
เข้าคอก็ เออจะกระลามนึงอ่ะน่ะ
แต่แบ่งพี่กินบ้าง จะเหมาะสม เป๊ปซี่น้ำส้ม แบ่งหน่อยสิ
เอาน้ำไรงั้น เอาน้ำไร
แต่ผมขอเป๊ปซี่แก้วเดียว อย่าชุนเฉียวที่ร้องชม
เออเออ
เอ้าลุงดาอยากกินน้ำส้ม
อ้าว ให้ยังชั่วนะเออคอกำลังแห้งเลย
ขอบคุณครับผมที่ยกให้ เบใจดีจริงแม่คุณ แม่น้องนุ่นไม่หิวน้ำให้มาสองแก้ว ขอบคุณเต็มคำ
น้องมึงกองแล้ว
คงไม่หิวน้ำสิน้อง
มึงกอง
อ่านปากนี่อ่านปาก เมื่อกี้ใครพูด
น้องนุ่นใจดีจริงนะเนี่ย
ทำไมนะ
ดูปากเธอพูดคำว่า ผมเป็นเสีย
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เสีย
น้องนุ่นใจดีจริงนะเนี่ย ดูปากพูดคำว่า ผมเป็นเสีย
ใช่เหรอ
เสียบ้าน
ฮะ ลองไปฟังดิน้องนุ่นใจดีจริงนะเนี่ยดูปากแล้วเธอพูดคำว่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่ เบียร์เบียร์เบียร์
อ๋อเบียร์
เบียร์
ตายแม่
ไอ้ยายไม่จับ
แม่เธอตายแล้ว
แม่ก็อาปากเอเป็นนะเนี่ยเอาเอาน้ำคืนไป แม่แม่แม่
เออ
เอ้ยเอาไปเถอะ
ยายกูแม่งอะไร
เมื่อกี้เธอร้องถึงอีปุ
ได้มาอีปุ๊แวะมาอีกแล้ว
มาปุ๊บ
แต่ว่า
มึงที่ไปอยากรู้ทำไมไปอีปุ๊ มันเป็นญาติข้างไหนตะกูแม่กูจะให้พูดน่ะ
ถึงอีปุแต่ว่าวันนี้แม่สุสงสัย
แม่กู
ว่าอีปุมันเป็นใครบอกแม่สุไปสิน้อง ร้องเอาเอา
ช่างมันเถอะเนาะแม่อีปุ๊นั่นน่ะ จึงมันจะเป็นหมาเป็นไหมก็ไหนดอกเด้อ แม่อย่าไปอยากรู้นะเด้อ ช่างมันไปไรเลยอีปุ๊ น้อแม่น้อแม่สู้ ช่างอีปุ๊มันไปไร เออนะเขาไม่อยากรู้หรอก
อ๋อเจ้าภาพโทรมาไวๆ
ปุ๊ มันร้อง
ว่า
พรุ่งนี้บอกให้
เก่งๆนะชีวิตเนี่ย
เล่นดำดง
มึงกินหมอเพลงเข้าไปเนี่ยกูอยากรู้แท้ กินหมอเพลงเข้าไปเลยวะ อุ้ยร้องอย่างเก่งอย่างเอ้ย ร้องเองคนเดียวไม่พอให้เองร้องอีกไม่ได้อัจฉริยะขนาดนั้นเนอะกูพูดเลยฟัง
งั้นเอาน้ำส้มคืนไปเออเออ
น้ำส้มอะไรมึงเป๊ปซี่มึงลองไอ้ถูกสิ
เออเออ เอาละ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เป็นยังไง
เนี่ยแนทอืด
ไปแล้วเหรอ
บางทีบางครั้งน่ะเราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้ดอกเดิม มันมีอาถรรพ์ลิเกลิเกเองน่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าไปหาเก่งทุกทางเลยมันจิบ้า นี่ลองหมอเพลงได้ลองโขนเก่งแต่งเรื่องเป็นเป็นผู้กำกับคนเก่งนี่มึงจะบ้าแล้วนั่นนี่น่ะ รู้ไหม เปลี่ยนเป๊ปซี่เป็นน้ำส้มแล้วนะ แนทแล้วต้องอยู่กันไปอีกตลอดชีวิตนะน้อง
แล้วฉันจะไปรอดได้ไงเรา ก็ฉันเป็นผู้กำกับ นักแสดงบ้าไปคนหนึ่งแล้วเนี่ย
ให้มันดีๆเถอะบางทีเองก็ไม่จำเป็นต้องเก่งแม่งทุกอย่างหรอกดือ ให้มันเก่งๆโง่เก่งๆไม่เป็นเรื่องเด้อกูว่า
เออขอโทษ เดี๋ยวไม่
ให้มันพ้นปีนี้ไปนะแน่เธอ
พ้น
ตั้งสติไว้นะน้อง
พ้นไม่บ้าหรอก
ถ้ามันยังไงก็อาเอายาน้องไปกินจ้ะ
มา โอเค
ฉันมียาเลยฉันไปรับยาทุกอาทิตย์
โอเค แบ่งกันบ้างนะ
ถ้าฉัน
ไปรับที่ไหนมา
แบ่งนะ
รับที่ไหน
อืมโรงพยาบาลนี่ คนน่ะเป็นคนไข้อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเขาอารมณ์ดีกันทุกคนน่ะ
จริงดิ
ป้าแป้งหน้าขาวจ้วนเดินตามกำแพง
อุ้ยต้องไปนั่นแล้วแหละโรงพยาบาลอะไรไปถามเลย
ไม่มีเครียดโรงพยาบาลเนี่ย
โรงพยาบาลอะไรอ่ะ
จิตเวช
โรงพยาบาลบ้า
อ้าว ไป